ดูท่าฮุนเซนตอนนี้จนตรอกถึงขั้นสุด ถึงกับยอมตัดรายได้ตัวเองอย่างมหาศาล สาเหตุน่าจะเป็นเพราะพี่ใหญ่จีนบีบขั้นสุด เพราะตอนนี้กัมพูชายอมจับตัวเฉินจื้อ เจ้าพ่อ Prince Group ส่งตัวกลับจีน กลับไปรับโทษ งานนี้บอกเลยว่าไม่พ้นเรื่องราวการหักหลังกันอีกแล้ว และเรื่องราวของเฉินจื้อวันนี้ กลายเป็นนักโทษที่ถูกแย่งตัวกันระหว่างมหาอำนาจจีนและสหรัฐ แต่สุดท้ายเป็นพี่ใหญ่จีนที่ได้ตัวไปเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมา
อือหือ โดนจนได้นะคะ
ถูกต้องครับ ก่อนจะไปเจาะลึกทีละประเด็น ผมขอเล่าปูพื้นเรื่องราวทั้งหมดก่อน คือชายหนุ่มชาวจีนคนนี้ที่เรารู้จักกันดีชื่อเฉินจื้อ หรือชื่ออินเตอร์ว่าวินเซนต์เฉิน อายุ สามสิบเจ็ด ปีเท่านั้น แต่เขาสามารถสร้างอาณาจักรธุรกิจยักษ์ใหญ่ชื่อ Prince Group ในกัมพูชาได้ใหญ่โตมโหฬาร มีทั้งธนาคาร สายการบิน อสังหาริมทรัพย์ ห้างสรรพสินค้า เรียกว่ามองไปทางไหนในพนมเปญหรือสีหนุวิลก็เจอแต่โลโก้ของเขา
สร้างได้ขนาดนี้ถ้าทำธุรกิจสุจริตนี่ต้องเรียกว่าอัจฉริยะเลยนะคะ
นั่นแหละครับ สื่อต่างประเทศและหน่วยงานความมั่นคงเขาตามกลิ่นมานานแล้วว่า Prince Group เนี่ย ฉากหน้าดูสวยหรู แต่ฉากหลังคืออาณาจักรสแกมระดับโลก เขาถูกกล่าวหาว่าเป็นท่อน้ำเลี้ยงใหญ่ให้แก๊งต้มตุ๋นออนไลน์ หลอกให้คนทั่วโลกลงทุนคริปโตแล้วเชิดเงินหนี แถมยังมีเรื่องการใช้แรงงานทาสในตึกหรูๆที่เขาเป็นเจ้าของด้วย เงินอาจจะซื้อได้หลายอย่างครับแต่ซื้อใบสั่งตายจากมหาอำนาจไม่ได้ เรื่องมันแดงขึ้นมาเพราะทางสหรัฐเขาไม่ยอม เมื่อปีที่แล้ว สองห้าหกแปด สหรัฐยื่นฟ้องเฉินจื้อข้อหาหนักทั้งฟอกเงินและอาชญากรรมข้ามชาติ แถมยังทำการยึดบิตคอยน์จากกระเป๋าเงินดิจิทัลของเฉินจื้อไปได้จำนวนมหาศาลถึง หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บิตคอยน์คิดเป็นเงินไทยณเรทปัจจุบันก็ราวๆ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาท นี่คือการยึดทรัพย์สินดิจิทัลที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเลย
อือหือ แล้วทางกัมพูชาที่เคยอุ้มชูเขามาตลอดยอมให้จับง่ายๆเลยล่ะคะ
ตอนแรกก็ยึกยักครับ เพราะเฉินจื้อเนี่ยถือว่าเป็นนายทุนเบอร์หนึ่งของรัฐบาลฮุนเซนและฮุนมาเนตเลยก็ว่าได้ ได้ยศอกยา ซึ่งเป็นยศสูงสุดของนักธุรกิจที่ทำประโยชน์ให้ชาติ แต่พอโดนแรงกดดันหนักๆจากทั้งสหรัฐ อังกฤษ สิงคโปร์ และที่สำคัญที่สุดคือลูกพี่ใหญ่อย่างจีน ที่ต้องการตัวเขาไปลงโทษ ฐานทำให้คนจีนเดือดร้อน สุดท้ายกัมพูชาก็ต้องถีบหัวส่งครับ จับกุมตัวเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม ปี สองห้าหกเก้า แล้วส่งขึ้นเครื่องบินกลับไปให้ทางการจีนทันที
โอ้โห เรียกว่าตัวใครตัวมันแล้วนะคะ แล้วการที่กัมพูชายอมส่งตัวเฉินจื้อให้จีนเนี่ย คิดว่ามันคือการหักหลังหรือเปล่าคะ
ถามว่าหักหลังไหม ผมมองว่านี่คือสันดานของฮุนเซนอยู่แล้วครับ เรื่องนี้พบเห็นกันได้บ่อย แต่ถ้าจะพูดให้แฟร์ๆหน่อย การที่รัฐบาลกัมพูชายอมส่งตัวเฉินจื้อให้จีน ทั้งที่เคยอุ้มชูเป็นนายทุนเบอร์หนึ่ง ถือว่าเป็นการจำยอมมากกว่าครับ เพราะจีนบีบจนพนมเปญปฏิเสธไม่ได้ ลองคิดดูครับ จีนคือเจ้าหนี้รายใหญ่และผู้สนับสนุนหลักของกัมพูชา ถ้าจีนบอกว่าไอ้หมอนี่มันโกงเงินคนจีน มันทำลายความมั่นคงของเรา ส่งตัวมาเดี๋ยวนี้ รัฐบาลฮุนมาเนตจะกล้าหือไหมครับ จริงอยู่ว่าแรก ๆ ไม่ให้ความร่วมมือ แต่ตอนนี้จีนเริ่มหนักข้อขึ้น ขืนปฏิเสธ ไม่ใช่แค่จะโดนจีนตบสั่งสอน แต่อาจจะโดนสหรัฐคว่ำบาตรซ้ำอีก ข้อหาเป็นแหล่งซ่อนตัวอาชญากร ดังนั้นการส่งตัวเฉินจื้อจึงเป็นการตัดอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตของระบอบฮุนเซนครับ หักหลังนายทุนคนเดียวแลกกับการที่ตัวเองยังอยู่ในอำนาจได้ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มสำหรับพวกเขา
อ่า แล้วแบบนี้ชะตากรรมของเฉินจื้อจะเป็นยังไงคะ ระหว่างโดนส่งไปจีนกับสหรัฐที่ไหนน่ากลัวกว่ากันคะ
คือถ้าระหว่างถูกส่งกลับไปรับโทษที่จีน กับถูกส่งตัวไปสหรัฐ บอกได้เลยว่าจีนคือนรกของจริงสำหรับเฉินจื้อ คือที่บอกแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะที่จีนเนี่ยโทษสำหรับอาชญากรรมเศรษฐกิจที่สร้างความเสียหายระดับหมื่นล้านดอลลาร์ และกระทบความมั่นคงของชาติแบบนี้ มีสิทธิ์ถึงขั้นประหารชีวิตเลย หรืออย่างเบาก็จำคุกตลอดชีวิตแบบไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวัน ไม่มีการต่อรองลดโทษ ไม่มีการจ้างทนายมาพลิกลิ้น ส่วนคุกสหรัฐต่อให้โดนตัดสินจำคุกร้อยปีพันปี มันก็ยังเป็นคุกที่มีสิทธิมนุษยชน มีข้าวดีๆกิน มีทีวีดู มีโอกาสยื่นอุทธรณ์แต่ที่จีนนี่คือจบเห่ครับ เขาจัดการเด็ดขาด แล้วยิ่งเป็นคดีที่ทำให้หน้าตาประเทศเสียหายแบบนี้ ผมว่าเฉินจื้อคงอยากไปนอนคุกอเมริกาใจจะขาด แต่เสียใจด้วยครับ เพราะจีนจองตัวแล้ว
อื้อหือคุกจีนนี่คือแทบจะปิดประตูรอดเลยนะคะ
ใช่ครับ ทีนี้มาเรื่องเงินเงินทองทองที่สหรัฐยึดบิตคอยน์ไปเยอะขนาดนั้น แล้วตัวนักโทษไปอยู่กับจีน ถ้าถามว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเกมชิงไหวพริบระดับโลก เพราะการที่สหรัฐชิงยึดบิตคอยน์ไปกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บิตคอยน์มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ แต่ตัวนักโทษกลับไปอยู่กับจีน ถามว่าใครได้เปรียบ ผมมองว่าสหรัฐกินนิ่ม เพราะอะไร เพราะเงินอยู่ในมือแล้ว กฎหมายสหรัฐเขาแรง ยึดได้คือยึดเข้าคลังหลวง หรืออาจจะเอาไปตั้งกองทุนเยียวยาผู้เสียหาย ซึ่งส่วนใหญ่ก็คงเป็นคนอเมริกันก่อน ส่วนจีนได้ตัวบุคคลไป ก็ได้แค่ความสะใจ ได้เชือดไก่ให้ลิงดู และอาจจะรีดข้อมูลลับอื่นๆได้
อ่า
แต่ว่าไอ้บิตคอยน์ก้อนโตที่โดนยึด private key ไปแล้วเนี่ย จีนคงเอาคืนยากครับ ส่วนทรัพย์สินมหาศาลนี้ควรตกเป็นของใคร จริง ๆ แล้วควรเป็นของผู้เสียหายทั่วโลกที่โดนหลอกครับ แต่ในความเป็นจริง ผมว่าเสร็จกระทรวงยุติธรรมสหรัฐกับรัฐบาลจีน ไปแบ่งกันคนละทาง สหรัฐได้เงินดิจิตอล จีนได้ตึกรามบ้านช่องที่ยึดในกัมพูชาและจีน คนที่ซวยที่สุดคือเหยื่อตัวเล็กตัวน้อยครับ
แล้วยศศักดิ์ที่เขาเคยมีในกัมพูชาล่ะคะ ช่วยอะไรไม่ได้เลยเหรอคะ
แหมต้องบอกว่าพาสปอร์ตเขมรและยศที่เฉินจื้อใช้เงินก้อนโตซื้อมา กลายเป็นแค่เศษกระดาษทันทีเมื่อเจอใบสั่งตายจากปักกิ่งครับ คือชัดเจนว่าเงินซื้อผู้นำเขมรได้ แต่ซื้อชีวิตจากจีนไม่ได้ครับ ในกัมพูชาคุณอาจจะเอาเงินฟาดหัวเจ้าหน้าที่ทำอะไรก็ได้ แต่เมื่อไหร่ที่คุณกลายเป็นเป้าหมายของมหาอำนาจอย่างจีน ยศพวกนี้ไม่มีความหมายเลย ฮุนมาเน็ตเซ็นคำสั่งถอนสัญชาติและยศคืนภายในพริบตาเดียวเมื่อภัยมาถึงตัว มันแสดงให้เห็นว่าสถานะของพวกจีนเทาในกัมพูชา มันเปราะบางมาก
จริงค่ะ
อ่าส่วนในมุมมองของผู้เสียหายทั่วโลก ผมเชื่อว่าการส่งตัวไปจีนถือว่าเหมาะสมกว่าไปสหรัฐในแง่ของความรู้สึกครับ เพราะจีนน่าจะจัดการแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน และถอนรากถอนโคนเครือข่ายได้เร็วกว่าระบบศาลของอเมริกาเยอะครับ ส่วนคนที่โดนหลอกจนหมดเนื้อหมดตัว เขาไม่ได้อยากเห็นเฉินจื้อใส่สูทขึ้นศาลสู้คดีอีก ห้า ปี สิบ ปีในอเมริกาหรอกครับ เขาอยากเห็นการลงโทษที่สาสมและเด็ดขาด ซึ่งระบบยุติธรรมของจีนตอบโจทย์ตรงนี้มากกว่า ถึงแม้มันจะดูโหดร้ายในสายตานักสิทธิมนุษยชน แต่สำหรับเหยื่อที่ชีวิตพังพินาศ การได้เห็นเจ้าพ่อสแกม โดนลากคอไปรับโทษหนักๆที่จีน มันคือความยุติธรรมแบบดิบๆที่พวกเขารอคอยครับ
ก็จริงนะคะ แล้วเศรษฐกิจเขมรล่ะคะ Prince Group ล้มแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น
คือการล่มสลายของ Prince Group ที่เป็นดั่งกระดูกสันหลังทางเศรษฐกิจของพนมเปญนะครับ มันจะทำให้เขมรเกิดวิกฤตฟองสบู่แตกอย่างแน่นอน นึกภาพตามนะครับ โครงการคอนโดหรู ห้างสรรพสินค้า ตึกที่สร้างค้างไว้ จะกลายเป็นตึกร้างทันที เพราะไม่มีเงินมาหมุนต่อ ธนาคารที่ปล่อยกู้ให้ Prince Group ก็จะเจอกับหนี้เสียก้อนมหึมา รัฐบาลฮุนมาเนตจะรับมือยังไง บอกตรงๆว่ายากครับ งานนี้คงต้องก้มหน้าก้มตารับกรรม อาจจะต้องยอมให้ทุนจีนกลุ่มใหม่เข้ามาเทคโอเวอร์ถูกๆหรือไม่จะปล่อยให้ร้างเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความโลภเหมือนที่สีหานุวิลที่เห็นกันเกลื่อนเมืองอะครับ ง่ายๆเลย งานนี้เจ็บหนักแน่นอน
อนาคตมืดมนมากเลยนะคะสำหรับเศรษฐกิจกัมพูชา
ใช่ครับ แต่ถ้าถามว่าสหรัฐสนใจจับกุมเฉินจื้อเพื่อผดุงความยุติธรรมจริง ๆ หรือเป้าหมายหลักคือต้องการริบบิตคอยน์มูลค่ามหาศาลที่สุดในประวัติศาสตร์แหมถ้าให้ผมพูดตรงๆ ผมว่าเงินคือแรงจูงใจหลักครับ ความยุติธรรมเป็นผลพลอยได้ เงินมูลค่า หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ หรือเกือบ ห้าแสนล้านบาทเนี่ย มันเยอะจนตาเป็นมันเลยครับ การที่สหรัฐทุ่มกำลังเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ และกระทรวงยุติธรรมไล่ล่าขนาดนี้ ส่วนหนึ่งก็เพราะต้องการตัดท่อน้ำเลี้ยงจีนเทา แต่อีกส่วนใหญ่ๆ ก็เพราะขุมทรัพย์บิตคอยน์ยึดเข้าคลังได้นี่เอาไปทำอะไรได้เยอะแยะ ถ้าเฉินจื้อเป็นแค่โจร ผมไม่แน่ใจว่าพี่กันแกจะทุ่มทุนสร้างขนาดนี้หรือเปล่า
นั่นสิคะ
อ่ะและถ้าถามว่าทำไมกัมพูชาเพิ่งจะมายอมให้เขาถูกจับตอนนี้ ทั้งที่ปล่อยให้ทำมาตั้งหลายปีคำตอบคือกลัวตายครับ ไม่ใช่กลัวตายจริง ๆ แต่กลัวเศรษฐกิจตาย เป็นเพราะกลัวโดนหางเลข ถูกสหรัฐแบนทางการค้า เพื่อล้างบางเครือข่ายจีนเทากลุ่มเก่า แล้วเปิดทางให้กลุ่มใหม่เข้ามาแทนด้วยครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี ถ้าโดนสหรัฐตัดสิทธิพิเศษทางการค้า หรือโดนคว่ำบาตรธนาคารเพราะเรื่องฟอกเงิน ประเทศจะล้มละลายเอาง่ายๆ ฮุนมาเนตเพิ่งขึ้นมามีอำนาจก็ต้องสร้างผลงาน ถึงแม้จริง ๆ แล้วจะรู้อยู่เต็มอกมาตั้งนานแล้วก็ตาม มันคือละครฉากใหญ่ที่ต้องเล่นบทพระเอกในตอนจบเพื่อให้ตัวเองรอดครับ
อ่า
แล้วผมยืนยันอีกครั้งเลยว่า หากเฉินจื้อเลือกได้ เขาคงอยากไปขึ้นศาลสหรัฐมากกว่าจีนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะอย่างน้อยคุกอเมริกาก็ยังมีสิทธิมนุษยชน และที่สำคัญคือการต่อรองลดโทษครับ ที่อเมริกาถ้าคุณคายความลับบอกรหัสผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัล หรือซัดทอดคนอื่น คุณอาจจะได้ลดโทษ หรือได้สิทธิพิเศษในคุก แต่ที่จีน
คุกจีนอาจถูกสอบสวน จนกว่าจะคายความลับทั้งหมด โดยไม่มีเงื่อนไขต่อรอง และจุดจบอาจจะอยู่ที่หลักประหาร ไม่ใช่ห้องขังเป็นใครก็ต้องเลือกอเมริกาทั้งนั้นแหละ แต่งานนี้ก็อย่างที่บอกว่าเขาไม่มีสิทธิ์เลือก
แล้วเรื่องเส้นทางการเงินล่ะคะ คิดว่าจะสาวไปถึงใครเพิ่มบ้าง
โอ้โห เรื่องนี้น่ากลัวสำหรับคนในรัฐบาลกัมพูชามากครับ เพราะการที่จีนได้ตัวเฉินจื้อไป จะมีการสอบสวนลามไปถึงเส้นทางการเงิน ที่เขาเคยจ่ายส่วยให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงในเขมรแน่นอน และนี่คือสิ่งที่ผู้นำกัมพูชากลัวที่สุด จีนเขาจะรีดข้อมูลทุกเม็ด ว่าเงินที่ฟอกเนี่ยจ่ายให้ใครบ้าง นายพลคนไหน รัฐมนตรีคนไหนรับไปเท่าไหร่ ข้อมูลพวกนี้จีนจะเก็บไว้บีบเขมรในอนาคตครับ กัมพูชาส่งตัวไปก็เหมือนส่งความลับของตัวเองไปให้จีนด้วย แต่ก็ต้องยอมเพราะไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว
เหมือนส่งมีดให้เขาเลยนะคะ ทีนี้เขาสั่งอะไรก็ต้องทำตาม
ถูกต้องครับ แล้วผมบอกเลยว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นเพียงรัฐมาเฟียที่พร้อมจะปกป้องอาชญากร ตราบเท่าที่เงินถึงเท่านั้น แต่ก็พร้อมจะถีบหัวส่งทันทีเมื่อตัวเองเริ่มเดือดร้อน มันไม่มีอุดมการณ์ไม่มีหลักการบริหารประเทศที่ยั่งยืน มีแต่ผลประโยชน์เฉพาะหน้า ตอนเฉินจื้อมีเงิน จ่ายหนักก็ประเคนยศให้ ดูแลอย่างราชา แต่พอเฉินจื้อกลายเป็นตัวปัญหาก็ถีบหัวส่งให้จีน นี่แหละคือนิสัยของรัฐมาเฟียที่ไม่มีสัจจะ ใครคบด้วยก็ต้องระวังตัวให้ดี อย่าไปหลงเชื่อภาพลักษณ์จอมปลอมที่เขาสร้าง
คบไม่ได้จริงๆ สุดท้ายแล้วบทลงโทษแบบไหนที่สะสมกับคนอย่างเฉินจื้อ
คือระหว่างโทษประหารหรือจำคุกตลอดชีวิตที่จีน กับการถูกยึดทรัพย์หมดตัวโดยสหรัฐ บทลงโทษแบบไหนที่สาสมกับฉายาเจ้าพ่อสแกม ผู้ทำลายชีวิตคนละล้านมากกว่ากันสำหรับผมผมคิดว่าโดนทั้งคู่คือสาสมที่สุด แต่ถ้าต้องเลือกอันเดียว ผมว่าโทษแบบจีนสาสมกว่า เพราะคนแบบนี้ทำลายชีวิตคนอื่นมาเยอะ การแค่ยึดเงินแล้วให้ไปนอนคุกสบายๆที่อเมริกามันน้อยไปครับ ต้องเจอกับความเด็ดขาดแบบจีน ให้รู้ซึ้งว่านรกบนดินมันเป็นยังไง ให้สมกับความทุกข์ที่เหยื่อได้รับ นี่แหละครับคือบทสรุปของเจ้าพ่อสแกม ที่เคยคิดว่าตัวเองอยู่เหนือกฎหมาย สุดท้ายก็หนีเวรกรรมไม่พ้น
อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป สวัสดีครับ